ยากอบบทที่สอง ความรักแท้ที่ปราศจากการเลือกที่รักมักที่ชัง พี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้า การเชื่อในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ทรงสง่าราศีนั้นอย่าให้เป็นด้วยการเลือกหน้าคน เพราะว่าถ้ามีคนหนึ่งสวมแหวนทองคำและแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายอย่างดีเข้ามาในที่ประชุมของท่าน และมีคนจนคนหนึ่งแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าซอมซ่อเข้ามาด้วย และท่านสนใจคนที่สวมใส่เครื่องแต่งกายอย่างดีและกล่าวแก่เขาว่า เชิญท่านนั่งที่นี่ในที่อันดีเถิด และท่านก็พูดกับคนจนนั้นว่า แกจงไปยืนอยู่ที่นั่น หรือจงนั่งแทบที่รองเท้าของเราเถิด พวกท่านเองมิได้ลำเอียงและกลายเป็นผู้วินิจฉัยด้วยใจชั่วหรือ พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงฟังเถิด พระเจ้าทรงเลือกคนยากจนในโลกนี้ ให้เป็นคนมั่งมีในความเชื่อและให้เป็นทายาทแห่งอาณาจักรซึ่งพระองค์ทรงสัญญาไว้แก่ผู้ที่รักพระองค์มิใช่หรือ แต่ท่านทั้งหลายได้ดูถูกคนจนมิใช่คนมั่งมีหรือที่กดขี่ท่านและลากตัวท่านไปขึ้นศาล ไม่ใช่เขาเหล่านั้นหรือที่สบประมาทพระนามอันประเสริฐซึ่งใช้เรียกท่าน ถ้าท่านทั้งหลายกระทำให้สำเร็จตามพระราชบัญญัติแห่งพระมหากษัตริย์ตามพระคัมภีร์ที่ว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแล้ว ท่านทั้งหลายก็ประพฤติดีอยู่ แต่ถ้าท่านทั้งหลายเลือกหน้าคน ท่านก็กระทำบาป และตามพระราชบัญญัติท่านก็เป็นผู้ละเมิดแล้ว เพราะว่าผู้ใดรักษาพระราชบัญญัติได้ทั้งหมด แต่ผิดอยู่ข้อเดียวผู้นั้นก็เป็นผู้ผิดพระราชบัญญัติทั้งหมด ด้วยว่าพระองค์ผู้ได้ตรัสว่าอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา ก็ได้ตรัสไว้ด้วยว่าอย่าฆ่าคน แม้ท่านไม่ได้ล่วงประเวณีผัวเมียเขา แต่ได้ฆ่าคนท่านก็เป็นผู้ละเมิดพระราชบัญญัติ ท่านทั้งหลายจงพูดและจงกระทำเช่นผู้ที่จะได้รับการพิพากษาด้วยพระราชบัญญัติแห่งเสรีภาพ เพราะว่าผู้ที่ไม่แสดงความเมตตาย่อมจะได้รับการพิพากษา